การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตรปีมะโรงนะครับ ในช่วง สิบหก พฤษภาคม จนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดปีมะโรงนะครับ ว่าคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไร ก่อนอื่นนะครับ หากคุณนั้นไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในนักษัตรปีใด คุณสามารถที่จะพิมพ์วันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับ ว่าคุณนั้นเป็นผู้ที่เกิดในนักษัตรปีใดครับ ก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ ในการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะครับ ไม่ใช่การทำนายดวงชะตาของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เป็นการทำนายดวงชะตาภาพรวมของคนเกิดปีมะโรงนะครับ หากใครที่อยากจะทำนายดวงชะตาส่วนตัว ดูดวงส่วนตัวก็สามารถที่จะพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้ แล้วก็แอดไลน์สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับ เอาละครับ เริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงนะครับ ต้องบอกว่าในช่วง สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่การงานของคนเกิดปีมะโรงจะโดดเด่นนะครับ ไพ่เก้าเหรียญจะพูดถึงการงานที่โดดเด่น แล้วก็การทำอะไรแล้ว มักจะประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ที่จะทำงานแล้วพบกับความก้าวหน้า หรือว่าพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่า สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงครับ การทำงาน การติดต่องาน หรือว่าการเจรจาธุรกิจก็ดูจะราบรื่นนะครับ หากมีอุปสรรคปัญหาใดก็มักจะเป็นอุปสรรคปัญหาที่คนเกิดปีมะโรงนั้นแก้ไขได้ บางคนเจอปัญหาแล้วก็เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาสได้ เรียกได้ว่าเปลี่ยนปัญหาเป็นผลงาน หรือว่ายิ่งเจอปัญหายิ่งเก่งนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่าไพ่ผู้รับใช้แห่งคทาจะพูดถึง การมีข่าวดีเข้ามาในดวงชะตาการงานนะครับ คนเกิดปีมะโรงจะได้รับข่าวดีในเรื่องงาน บางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับข้อเสนอที่ดีบางอย่าง หรือว่าโอกาสที่ดีบางอย่างนะครับ ในดวงชะตาการงาน ในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่า สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดปีมะโรงนั้นการงานจะดี การงานจะเด่น แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสก็ว่าได้ ส่วนใครที่สมัครงานอยู่หรือว่ารองานอยู่หางานอยู่ก็ต้องบอกว่า สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นมีเกณฑ์จะได้งานนะครับ มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆ บางคนที่ไม่ได้หางานหรือว่าไม่ได้สมัครงานไม่ได้ย้ายงาน ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้รับมอบหมายหน้าที่สำคัญ หรือว่าเป็นช่วงเวลาที่ได้รับโอกาสในเรื่องงานก็ว่าได้ครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีมะโรงในช่วง สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งความหวัง และเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสที่ดีในเรื่องงานก็ว่าได้ครับ ดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างนะครับ ว่าดวงชะตาการเงินของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีมะโรงนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงครับต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดปีมะโรงในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยยังเป็นเงินหมุนนะครับยังเป็นลักษณะของการเงินที่เรียกได้ว่าการเงินแม้จะคล่องตัวแต่เป็นเงินที่หมุนก็คือเงินเมื่อหมุนเข้ามาแล้วก็มีเหตุให้มักจะหมุนออกไปนะครับมีรายได้เข้ามาก็มักจะมีเหตุให้ต้องมีรายจ่ายออกไปนั่นเองเก็บเงินไม่อยู่ครับคนเกิดปีมะโรงไพ่ Temperance จะพูดถึงการเงินของคนเกิดปีมะโรงที่เรียกได้ว่าแม้รายรับจะมีเข้ามามากแต่ก็มีรายจ่ายมากด้วยเช่นกันการเงินของคนเกิดปีมะโรงในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้จึงเรียกได้ว่ายังคงจะต้องระวังในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะมีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินเข้ามาครับมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอกับการเริ่มต้นนะครับของอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวพันกับเรื่องเงินเงินทองทองของคุณเช่นบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มต้นกับการนะครับทำอาชีพเสริมหรือหารายได้เสริมบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เข้ามาผ่านช่องทางใหม่ๆหรือมีโอกาสใหม่ๆในเรื่องเงินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีมะโรงนั่นเองครับส่วนบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่อง เงินเงินทองทองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถามถึงในเรื่องของโชคลาภของคนเกิดปีมะโรงโชคลาภที่เกี่ยวข้องกับการเงินก็ต้องบอกว่าคนเกิดปีมะโรงมีเกณฑ์จะมีโชคลาภแม้ดวงชะตาจะไม่ได้พูดถึงโชคลาภก้อนใหญ่แต่ก็มีเกณฑ์ที่จะเสี่ยงโชคได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมก็แล้วกันครับดวงชะตาการเงินของนักษัตรปีมะโรงผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายนะครับนั่นก็คือดวงชะตาความรักครับว่า สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงนั้นจะมีดวงชะตา เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาจนถึง สิบห้า มิถุนายนนี้ความสัมพันธ์ยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่แน่นอนนะครับความรักความสัมพันธ์ยังอยู่ในจุดที่ไม่มั่นคงเพราะฉะนั้นจะต้องระมัดระวังให้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการผิดใจกันหรือว่าในเรื่องของการมีปากเสียงรวมถึงในเรื่องของการใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์ก็จะช่วยประคับประคองความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักได้นะครับในดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะโรงต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งจันทร์เนี่ยจะพูดถึงการมีนะครับความรักความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนหรือว่าทับซ้อนต้องระวังในเรื่องของปัญหามือที่สามที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้กับคนเกิดปีมะโรงนะครับไม่ว่าจะเป็นการที่คนเกิดปีมะโรงเข้าไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่ตั้งใจหรือการที่ใครเข้ามาเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของคุณก็มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้เช่นกันกรณีใดกรณีหนึ่งจะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีมะโรงนะครับในช่วง สิบหก พฤษภาคมจนถึง สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีมะโรงถ้าจะต้องระวังอะไรก็ต้องระวังปัญหาอีกหนึ่งเรื่องที่มีเกณฑ์จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นนะครับมีปัญหาได้นั่นก็คือความลับครับความลับที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือว่าเป็นเขาหรือเธอคนนั้นที่ปิดบังไว้นะครับก็มีเกณฑ์ที่จะทำให้ความสัมพันธ์ของคนทั้งคู่ มีปัญหาได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีนะครับ ส่วนคนโสดที่เกิดในนักษัตรปีมะโรงยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอ หรือว่าได้เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่นะครับ ยังคงจะต้องรอคอยต่อไปก่อนครับ เอาล่ะครับ ดวงชะตาความรักของนักษัตรคนเกิดปีมะโรง ผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงิน และดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้คนเกิดปีมะโรงท่านใดที่นะครับอยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็สอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์และฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับ บุญรักษาเทวาอวยพรนักษัตรคนเกิดปีมะโรงทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ